สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ ชื่อดอกว่าดอกบุญญิสานะคะ มีความหมายว่าบุญอันยิ่งใหญ่เหมาะสำหรับชื่อเหรียญโปรยทานงานบุญค่ะ ขอบคุณไอเดียจากคุณแอปเปิลกัญญานันท์นะคะ ส่งแบบสวยๆมาให้แม่นิดพับค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เตรียมริบบิ้นเป็นเบอร์สองขนาดความยาวหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะคะจำนวนสี่เส้น หลังจากนั้นแม่นิดพาพับริบบิ้นค่ะ เช่นเคยนะคะแม่นิดพาพับริบบิ้นให้เหลือด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณสามเซนติเมตรนะคะ เผื่อเหลือเผื่อขาดนะ นี่นะ ให้ได้แบบนี้นะ และหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมาพับนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาพับด้านนี้นะคะ ให้เป็นรอยพับไว้เลย แบบนี้นะ และหลังจากนั้นพลิกกลับด้านที่ยาวกว่าขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ และในขั้นตอนถัดไปเราจะทำฐานสี่กันนะคะ เตรียมริบบิ้นก่อนสองเส้นค่ะ ทำเป็นห่วงตรงรอยพับเลยนะคะ เส้นที่หนึ่งซ้ายมือ เส้นที่สองขวามือ เอาเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ เส้นที่ยาวกว่าจะอยู่ด้านบนทั้งสี่เส้นนะ เส้นที่สามค่ะ ตรงรอยพับนะคะ นำมาคล้องริบบิ้นเส้นที่สองไว้แบบนี้ค่ะ ปึ๊บแบบนี้นะคะ เส้นที่สี่ค่ะ ทำเป็นห่วงมาเช่นเคยนะคะ แล้วสอดจากทางซ้ายเข้าไปในห่วงที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ ดึงมาให้ได้ประมาณนี้นะคะแล้วล้วงเข้าตรงกลางเพื่อควักเอาปลายริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาไว้ตรงกลางแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะทำให้กระชับเข้ามา ในขั้นตอนถัดไปเราจะแยกริบบิ้นเป็นแปดเส้นนะคะ วิธีการค่ะหยิบริบบิ้นฝั่งขวาด้านบนเส้นเดียวนะคะ พับเฉียงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เป็นเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองจะต้องเป็นด้านบนเพื่อพับทับเส้นที่หนึ่งลงมา เส้นที่สามด้านซ้ายมือพับทับเส้นที่สองลงมาค่ะ เส้นที่สี่ด้านล่างค่ะ พับเฉียงขึ้นมาและสอดเข้าไปใต้ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ ปึ๊บนะคะ พอได้แบบนี้ค่ะ วางลงเพื่อง่ายต่อการหยิบริบบิ้นเราจะขึ้นฐานส้มกันนะคะ วิธีการง่ายๆหยิบขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้นแบบนี้ค่ะ เป็นเส้นที่หนึ่งโค้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ เส้นถัดไปเราจะหยิบวนมาทางขวานะคะ เส้นที่สองค่ะ โค้งไขว้ทับขึ้นมา เส้นที่สาม ไขว้ทับขึ้นมา และเส้นที่สี่ค่ะ ไขว้ทับขึ้นมา เราจะไขว้ทับกันอยู่สี่เส้นแบบนี้นะคะ แล้วจับเส้นด้านในสุดวางลง วางลงระหว่างเส้นด้านบนกับด้านล่างตัวนี้นะคะ แล้วหยิบเส้นด้านล่างเส้นนี้ค่ะ โค้งไขว้ทับขึ้นมา เช่นเคยค่ะ พอด้านบนมีสี่วางลง ล่างขึ้นค่ะ พอด้านบนมีสี่วางลง ล่างขึ้นค่ะ พอด้านบนมีสี่วางลง ล่างขึ้นค่ะ พอด้านบนมีสี่วางลง ล่างหมดแล้วนะคะ เหลือเป็นห่วงแบบนี้นะ ยกขึ้นมาเพื่อง่ายต่อการสอดริบบิ้น จับริบบิ้นเส้นด้านในเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกห่วงเดียวนะ สอดเข้าไปในห่วงแรกห่วงเดียวแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ ห่วงแรกแล้วก็ห่วงที่สองค่ะ แบบนี้นะ ห่วงแรกและก็ห่วงที่สองค่ะ ปึ๊บ เส้นสุดท้ายค่ะ ห่วงแรกห่วงที่สองแล้วก็ห่วงที่สามค่ะ สอดลอดเข้าไปค่ะ แบบนี้ลอดให้ได้ทั้งสามห่วงนะคะ ปึ๊บค่ะ ได้แบบนี้ทำให้กระชับเข้ามาเลยค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ค่ะ เพื่อมาดึงให้กระชับนะคะ จะได้เร็วขึ้นค่ะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับเบาๆค่ะ ให้เป็นผลส้มกลมๆครึ่งลูกนะคะ ให้ได้ประมาณนี้ค่ะ และในขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะขึ้นรูปดอกกันเลย วิธีการนะคะ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ ในการหยิบเส้นแรก เราจะมานับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่ค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะข้ามริบบิ้นสี่เส้นด้านบนนี้นะคะ โดยหยิบเส้นนี้ค่ะ โค้งจากซ้ายข้ามมาทางขวา โดยข้ามริบบิ้นสี่เส้นด้านบนแบบนี้นะคะ มือด้านล่างหนีบไว้ค่ะ นี่ข้ามสี่เส้นด้านบนนี้นะคะ เส้นถัดไปเป็นเส้นนี้ค่ะ เราก็ข้ามสี่มาเลยค่ะ ข้ามสี่มาเลย มือด้านล่างหนีบไว้ค่ะ แบบนี้ ข้ามสี่นะคะ เส้นถัดมาค่ะ โค้งข้ามสี่มาเลยค่ะ แบบนี้ ข้ามสี่ แบบนี้นะ โค้งข้ามสี่มาค่ะ ปึ๊บ นี่ค่ะให้สังเกตการเก็บริบบิ้นด้านล่างของแม่นิดนี้นะคะ หลายคนทำไม่เป็นแล้วเกิดความงุนงง เพราะว่าเส้นด้านล่างนี่ค่ะ เราเก็บไม่ดี มันจะเด้งมา บางคนเอาขึ้นมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันก็จะงงนะคะ ฉะนั้นหนีบไว้แบบแม่นิดนี่ค่ะ แบบนี้ เนาะ หลังจากนั้นเหลืออยู่สี่เส้นด้านบนแบบนี้นะคะ เราก็หยิบเส้นถัดมา เส้นถัดมาเส้นนี้ค่ะ โค้งมาปกติ แต่ว่าปลายริบบิ้นนะคะ จะสอดลอดไปใต้ริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ เส้นที่อยู่ด้านในสุดคือเส้นนี้ เส้นนี้เส้นแรกเส้นเดียวนะคะ เส้นถัดมาค่ะ โค้งมาปกติ สอดลอด สอดลอดไปที่เส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองค่ะ หนึ่ง สอง ลอดไปที่เดียวกัน เบี่ยงลอดริบบิ้นสองเส้นนะคะ เส้นถัดมาก็ลอดไปที่เดียวกัน เบี่ยงลอดริบบิ้นสามเส้นค่ะ เห็นไหมเอ่ย หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม ปลายริบบิ้นจะเรียงกันออกมาแบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ ลอดสี่เส้นนะคะ สอดไปที่เดียวกันค่ะ เบี่ยงลอดริบบิ้นสี่เส้นนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ดึงมา พอได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาดึงฝั่งนี้เลยค่ะ จะง่ายขึ้นนะคะ ปึ๊บ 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 ดึงเรียงเส้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับเบาๆพอได้แบบนี้นะคะพลิกกลับด้านมาดูจะได้หน้าตาแบบนี้นะ เราจะมาสอดเก็บริบบิ้นค่ะ เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้โค้งปลายริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้แล้วสอดลอดไปตรงๆลอดริบบิ้นสามเส้นนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะดึงให้กระชับเบาๆนะคะหลังจากนั้นพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้นะคะในขั้นตอนถัดไปนะคะในขั้นตอนถัดไปเราเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะจับริบบิ้นนะคะบิดลงแบบนี้ค่ะ บิดลงแบบนี้ กดไว้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นโค้งปลายริบบิ้นกลับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วสอดนะคะ โค้งปลายริบบิ้นลงมาด้านล่างแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยโค้งปลายริบบิ้นมาแบบนี้แล้วสอดค่ะ เราหยิบเส้นนี้เราจะสอดเส้นทางขวาหนึ่งเส้นนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะ สอดเส้นทางขวาหนึ่งเส้นแบบนี้ แบบนี้นะคะ ลอดริบบิ้นสี่เส้นค่ะ ปึ๊บปึ๊บลอดหนึ่ง เนี่ยคือเส้นที่เราหยิบเราจะลอดหนึ่งเดี๋ยวนะแม่นี่จะขีดให้ดูเลย นี่นะคะจะเขียนให้ดูเลยเผื่อเป็นสีขาวมันจะสะท้อนแสงนะคะบิดริบบิ้นลงโค้งไปริบบิ้นโค้งกลับมาอย่างนี้นะคะสอดเส้นนี้ค่ะเส้นที่หนึ่ง อยู่หน้าเส้นนี้ทางขวานะเส้นที่สองเส้นที่สามเส้นที่สี่ค่ะ เนี่ยเราจะสอดลอดสี่เส้น นี่นะหยิบเส้นนี้ มาสอดเส้นทางขวาเป็นเส้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาตรงนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ จะได้แบบนี้นะ เราก็ทำแบบเดียวกันค่ะให้ครบทั้งแปดเส้นบิดลงกดให้เป็นรอยพับไว้แล้วก็โค้งปลายริบบิ้นลงมาด้านล่างแล้วสอดเส้นถัดมาเลยนะคะ ลอดสี่เส้นค่ะ เนี่ยเส้นเมื่อกี้ออกตรงนี้ใช่ไหมก็จะมาออกตรงนี้นะคะเรียงกันออกมานะคะก็จะลอดสี่เส้นค่ะ แบบนี้ทำแบบเดียวกันค่ะวนไปเรื่อยๆให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เส้นถัดมาเลยค่ะ พยายามเบี่ยงเข้าตรงกลางค่ะเพื่อให้ออกได้ง่ายๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ได้หน้าตาแบบนี้และหลังจากนั้นพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้และสอดเก็บริบบิ้นเลยค่ะ สอดเก็บริบบิ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ลอดริบบิ้นสามเส้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ สอดครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อยค่ะ พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ ในขั้นตอนถัดไปนะคะ เตรียมริบบิ้นกากเพชรเส้นที่เราสีที่เราชอบนะคะนำมาสอดเลยค่ะ ความยาวอย่าเพิ่งตัดนะคะ จะวัดตามปลายริบบิ้นเส้นที่เหลือนี่ค่ะ กากเพชรสอดไปอย่างนี้นะคะปึ๊บสอดลอดเข้าไปด้านใน แบบนี้ค่ะปึ๊บเข้ามาลึกๆเลย วัดความยาวของปลายริบบิ้นค่ะหลังจากนั้นค่อยตัดนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แบบนี้นะคะ แบบนี้เราทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้น เดี๋ยวมาเจอกันตอนเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครไม่ทันก็กด stop คลิปได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ สอดครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้นะ ในขั้นตอนถัดไปค่ะ เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ บิดริบบิ้นแบบนี้ค่ะ ดึงมาทางขวา แบบนี้นะ แล้วก็บิดมาอย่างนี้ค่ะ บิดอย่างนี้นะปึ๊บปึ๊บมาอย่างนี้ ให้ได้อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะ ยังไม่พอนะ อย่าเพิ่งสอดนะคะ แล้วก็โค้งมาอีกค่ะ โค้งมาแบบนี้ กดไว้ กดไว้ค่ะ หลังจากนั้นนำปลายริบบิ้นโค้งเข้าไปสอดในกลีบนี้ กลีบที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ นี่นะ เอ้า กล้องของเรา โอเค ดึงค่ะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้กระชับเป็นมุมแหลมแบบนี้เลย แบบนี้นะ ดูอีกทีนะคะ ปลายริบบิ้นโค้งมาอย่างนี้ โค้งวนกลับไปให้ได้แบบนี้ วนกลับมาอีกรอบหนึ่งแบบนี้ค่ะ กดไว้เบาๆค่ะ แล้วนำปลายริบบิ้นโค้งเลยค่ะ กลับมาสอดตรงนี้ แบบนี้นะคะ ทำแบบเดียวกันค่ะ วนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลย ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้ได้แบบนี้นะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ
สอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ
เรียบร้อยนะคะ สอดครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อยด้วยหน้าตาแบบนี้นะคะ และในขั้นตอนถัดไปค่ะ เราจะทำแบบนี้กันนะ ง่ายๆเลยนะ โค้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ โค้งขึ้นมาแบบนี้ โค้งขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ บิดริบบิ้นลงอย่างนี้ค่ะ บิดลงแล้วนำปลายริบบิ้นนะคะ มาสอดค่ะ สอดตรงนี้นะ เห็นไหมเอ่ย เราหยิบเส้นนี้โค้งให้ได้แบบนี้ แล้วนำมาสอดกลีบนี้นะ กลีบที่อยู่ด้านล่างค่ะ เส้นที่อยู่ด้านล่าง แล้วเอาออกตรงๆ เนี่ยให้ปลายริบบิ้นมาออกตรงนี้นะ ให้ปลายริบบิ้นมาออกเส้นทางขวาที่เราหยิบ เมื่อกี้เราหยิบเส้นนี้ ปลายริบบิ้นออกตรงนี้เห็นไหมเอ่ย ปึ๊บ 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 นี่ค่ะ ลักษณะการโค้งริบบิ้นอย่างนี้นะคะ เนี่ย เราโค้งขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็หักลง แล้วก็สอด สอดลงตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ นี่เอาลงด้านล่างนะคะ นี่เข้าไปในกลีบตรงนี้ เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บนี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ดึงให้กระชับอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้นะ แบบนี้นะ ดูอีกเส้นหนึ่งค่ะ เส้นนี้นะ โค้งขึ้นมาแบบนี้ พอโค้งขึ้นมาแบบนี้ก็บิดริบบิ้นอย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้นะ แล้วก็สอดค่ะ สอดเข้าไปใต้เส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ อึ๊บ ออกมาตรงๆค่ะ ปลายริบบิ้นจะออกมาตรงนี้นะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้ค่ะ ชั้นถัดมาค่ะ โค้งขึ้นมาปกติแล้วก็บิดลงอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็หาที่สอดถัดมาเลยค่ะ อย่างนี้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็จัดลงค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ บิดลงอย่างนี้ แล้วก็สอดค่ะ สอดเข้าไปในเส้นด้านในนะ นี่สอดตรงๆ ปลายริบบิ้นจะออกมาตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย ประคองไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วค่อยๆดึงนะคะ สอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดึงจากกลีบอีกทีนึงก็ได้นะคะ สอดครบเรียบร้อยทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาดึงจากริบบิ้นให้สวยงามค่ะ แบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ ให้ชิดลงไปนะคะ อย่างนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ พอถึงขั้นตอนนี้ขั้นตอนถัดไปค่ะ ทำกลีบบัวปทุมมาเลยนะคะ ยกขึ้นมาแบบนี้ เป็นกลีบรูปตัว เอส แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็บิดอย่างนี้ค่ะ บิดแล้วก็สอดค่ะ สอดตรงนี้เลยค่ะ นี่นะ กดไว้ตรงนี้ ปลายริบบิ้นออกมานะคะ แบบนี้ค่ะ เข้าไปแล้ว เป็นสองเส้นอาจจะดึงยากนิดนึง แต่ปกติก็ไม่ยากนะคะ ในรอบนี้ติดอะไรก็ไม่รู้ นี่นะคะ ดึงให้ได้ประมาณนี้ กลีบแรกจะเล็กๆนิดนึงค่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่าสอดใกล้นะคะ เส้นถัดไปค่ะ เหมือนเหมือนเดิมนะคะ ดึงขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็บิดอย่างนี้ค่ะ แล้วค่อยสอดนะคะ ใหม่นะ บิดขึ้นมากดไว้เบาๆ แล้วก็หมุนอย่างเงี้ย แล้วค่อยสอดค่ะ นี่นะ ถ้าใครไม่ถนัดใช้แหนบช่วยเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะยากนิดนึงตรงนี้มันแคบนะคะ ตรงที่สอดจะแคบนิดนึง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดอีกทีหนึ่งค่ะ ปึ๊บ หรือเพื่อความแบบไม่ไม่อันนี้ก็ได้ มาฝั่งนี้เลยก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ขวางมากนะคะ เรียบร้อยนะคะ สอดครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดึงจัดกลีบกันอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะ ถ้าเราดึงจัดกลีบให้เท่ากันประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาสอดเก็บขึ้นมาด้านบนเพื่อทำกลีบชั้นที่สองกันนะคะ แบบนี้ค่ะ ปึ๊บ นี่บังคับปลายริบบิ้นออกมานะคะ ปึ๊บ อย่างนี้ค่ะ สอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ แบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ สอดครบเรียบร้อยนะคะพลิกกลับด้านมาดูฝั่งนี้ จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ และในขั้นตอนถัดไปค่ะทำกลีบชั้นที่สองเลยนะคะ ดึงลงนิดนึงเพื่อง่ายต่อการสอดนะคะ จับมาอย่างนี้บิดมาทางขวาแล้วก็หมุน หมุนแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ หลังจากนั้นนำปลายริบบิ้นมาสอดตรงนี้ค่ะ ที่เราดึงไว้นี่ค่ะ ถ้าใครไม่ถนัดก็ใช้แหนบช่วยได้นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยๆดึงจัดกลีบค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราสอดไปให้ครบทั้งแปดเส้นก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดึงอีกทีนึงนะคะ แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ สอดครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อยนะคะ พลิกกลับด้านมาดู ถ้ากลีบเรายังไม่เท่ากัน เราก็ดึงจากกลีบให้เท่าๆกันนะคะ แบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากเลยนะคะ หลังจากนั้นสอดเก็บริบบิ้นค่ะ วิธีการสอดเก็บริบบิ้นนะคะ โค้งลงด้านล่างแล้วก็สอดย้อนกลับขึ้นมาด้านบน บังคับปลายริบบิ้นออกมาตรงนี้นะคะ บังคับปลายริบบิ้นออกมาตรงนี้ นี่ค่ะ แบบนี้ ทำแบบเดียวกันค่ะ วนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลย
สอดครบเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็มาตัดริบบิ้นส่วนเกินค่ะ ตัดให้ชิดเลยนะคะ
เรียบร้อยสวยงามน่ารักมากเลย อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะติดเพชรลงตรงนี้ สวยงามน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ได้สาธิตให้ดูนะคะ แต่ขั้นตอนการติดจริงๆ คือใช้กาวร้อนนะคะ แปะลงไปแบบนี้ค่ะ ก็สวยงามน่ารักวิบวับไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ